อันยอง สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสกายชาแนลนะครับ วันนี้จะมาหันมาเล่น Minecraft ครับ แข่งสร้างบ้านใต้น้ำกันนะครับ ตามปกคลิปเลย อันนี้คือกล่องสุ่ม ว่าจะได้พื้นที่กว้างเท่าไหร่ แล้วก็สูงกี่ชั้นนะครับ ได้ 4 คูณ 4 นะครับ ก็คือก็ดี เป็นความกว้างนะครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้ได้ หนึ่งชั้นนะครับ เป็นบ้านใต้น้ำนะครับ ก็แข่งกันจับเวลา 10 นาทีนะครับ ของผมเป็น 4 คูณ 4 จะใช้บล็อกใต้น้ำก็เป็นบล็อกขาวแล้วกัน แล้วก็เป็นไม้ อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่าพูดไม่เก่ง <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ อันนี้ก็ ผมเป็นบ้านหนึ่งชั้น พยายามจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุด แบบว่าบ้านใต้น้ำอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ มันดูแปลกๆอ่ะ ประตูทางเข้าบ้าน ยังไงดีอะ ก็คลิปนี้เงียบหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยทำคลิปนานแล้วก็ พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ จริงๆ เงียบๆ แล้วก็ไฟจะติดเป็น โอ้ย น้องปลา ขอโทษนะ อะไรอ่ะ นอน หัวนอนติดหน้าต่าง อุ๊ย อ้าว นอนขีดอ่ะ เราจะมาทำเป็นส่วนของเราครับ เวลาตอนนี้ก็ 7 นาทีแล้ว เดี๋ยว ต่อไปจะใส่เป็นเตียงนอน ต้องมีหีบ เตียงนอนเอาเป็นสีที่ชอบแล้วกัน เป็นสีฟ้าแล้วก็ อะไรดี ไฟตกแต่ง ทำเป็นบันไดขึ้นไปด้วยดีกว่า แค่ไปปะ อาจจะดู ขัดหูขัดตาไปหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าสุ่มหน้ามันแคบมากๆเลยที่ เอา หีบเอาเป็นอันนี้ดีกว่า นี่นะครับ นี่ แล้วก็ ใส่ผมสักหน่อย ส่วนข้างล่างตรงนี้ทำ เป็นที่ ชั้นวางดอกไม้นิดนึงนะครับ กระถางดอกไม้ จะใส่เป็นต้นไม้ ต้นไม้แห้งอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ก็ได้ แล้วก็นี่ <laughs> อยู่น้ำไม่ค่อยโดนแสงแดดครับโดนแต่น้ำก็เลยคิด ตอนนี้เวลา อ๋อหมดแล้ว นี่ จะมาดูของเพื่อนก่อนครับ คือ คนนี้ชื่อ Forge นะครับ เพื่อนผมเอง ประตูอยู่ไหนเอ่ย นี่ อ้าว นี่นะครับ นี่มีไฟชั้นล่างกันนี้เป็นชั้นขึ้น เราขึ้นไงอ่ะ เอาไม่ได้เอาน้ำออกเหรอ แล้วเตียงนอนไม่มีอ่ะ นี่นะครับบันได อ๋อมีห้องนี้ ห้องนี้เพื่อนทำไม่เสร็จนะ ลืมใส่ที่นอนแน่ๆเลย อันนี้ชั้นขึ้นไป นี่จะน่าจะ3ชั้นนะครับ อ๋อนี่ก็ทำไม่เสร็จเหมือนกัน ราคายังไม่มีเลยอ่ะ แล้วมาดูบ้านของผมต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ 4x4 แล้วก็สูงชั้นเดียวนะครับ ทางเข้าอยู่นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นขนาดไม้แล้วก็ขึ้นไปเป็น ห้องนอน สวยนะครับ <laughs> แล้วก็สวย ไปครับ จบคลิปดีกว่า ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรในคลิปหน้าก็ บอกมาได้เลยนะครับ ต่อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อีฮิฮิฮิ